ไปแล้ว บัดนี้พ่อใหญ่ไปหาหมอจ้ะ หมอนัดตรวจอีกรอบหนึ่ง ไปส่งลูกก่อนค่ะ แล้วก็จะเลยไปเลย ไปโรงพยาบาลใหญ่ศูนย์มะเร็งค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องค่ะ ทักทายกันยามมื้อเช้านะคะ หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดคลิปไปมื้อสองมื้อนะคะ มีผู้ใดคิดฮอดคิดถึงตีบ่น้อจ้ะ เนาะ กะมื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานค่ะ กะพอดีตีแช่อันเมล็ดผักบุ้งไว้เนาะค่ะ ก็เลยว่าสิมาลองเพาะเบิ่ง เพราะเดือนนี้มันเดือน จะสิ้นเดือนมกราเนาะค่ะ เดือนมันสิเริ่มแบบ เดือนกุมภามันสิเริ่มแบบแสงมันสิเริ่มแบบสว่างออกเนาะค่ะเนาะ ตีก็สิ ปกติแล้วตีสิเริ่มเพาะเมล็ดผักตั้งแต่เดือนนี้แหละค่ะ มกรา ถ้าเป็นพวกบักเขือนะคะ เป็นบักเขือ เป็นพริกนะคะ ตีสิเริ่มเพาะเดือนนี้แหละ มกราเนี่ยค่ะ ถ้าทุกปีตีสิเพาะประมาณกลางเดือนมกราเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าปีนี้ก็เริ่มเพาะแล้วจ้ะเนาะ เริ่มเพาะแล้ว ก็มีบางอย่างแบบว่างอกแล้วก็มีเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาเพาะอันนี้ไว้ เพาะแล้วก็สิเอาวางไว้ตรงริมหน้าต่างนะคะ ไว้เผื่อว่ามันงอกมันหยังซี้เนาะ เราสิได้เก็บกินนะคะ ก็เพาะบ่หลายดอกค่ะ น่าจะประมาณสามสี่กระถางนี่แหละ ตีมาตัดรูนี่ก่อนเนาะ หาหยังเฮ็ดไปค่ะพี่น้อง แก้เบื่อ แก้เซ็ง แก้เหงาไปจ้ะ เพราะว่ามัน คือว่าเนาะ งานก็บ่ค่อยได้มีปานใดเนาะ แล้วช่วงนี้ก็ไปไสมาไสก็ลำบากแหน่จ้ะ ก็เลยหาหยังเฮ็ดเล่นๆ พอได้เบิ่งได้แยงนะคะ ตีสิตัดข้างๆ ให้มีช่องระบายน้ำเนาะค่ะ แล้วก็สิวางไว้ตรงนี้นะ แบบนี้ ส่วนเมล็ดผักบุ้งตีกะอันนี้แล้ว ตีกะแช่ไว้แต่มื้อวานแล้วค่ะ บ่มไว้แล้วก็มีบางส่วนเนาะ ง่ายๆ เลยจ้ะ ทำง่ายๆ เป็นโลด พ่อใหญ่กะมื้อนี้ได้เวลาหมอนัดนะคะ ไปแล้ว นัดออกแต่เช้าค่ะมื้อนี้ เพราะว่าเผื่อไปรอคิวรอหยังอีกเนาะค่ะ น่าจะได้ตรวจเลือดก่อนเนาะ ตรวจเลือดก่อนเข้าตรวจนะคะ รอบนี้น่าจะเป็นเหมือนเพิ่นจะตรวจเฉพาะจุดนะคะ เฉพาะจุดเนาะ แบบว่าก่อนหน้านี้นะคะ เราไปเข้าแบบว่าซีทีสแกนเนาะค่ะ ก็คือแบบว่าทั้งร่างกายเนาะ ทั้งร่างกายก็ไปเห็นแบบว่าจุดใหม่ คือบ่แม่นจุดใหม่หรอกค่ะ จุดตรงที่เคยมีอยู่ตรงปอดนะ บัดทีนี้รอบนี้เพิ่นเลยนัดไปที่ศูนย์มะเร็งเลยค่ะ ไปที่ศูนย์มะเร็งแล้วเพิ่นก็สิขอตรวจอีกรอบหนึ่งเฉพาะจุดนะคะ เฉพาะตรงที่ปอดอะนะ ว่ามันมีบ่หรือว่าจั่งใดจั่งซี้เนาะ หรือว่าแบบใดแบบใดจั่งซี้เพิ่นว่าเนาะ ก็ภาวนาเนาะค่ะ ภาวนาให้มันเป็นสิ่งที่แบบผิดพลาด หรือว่าแบบ หรือว่า ให้มันแบบตรวจพลาดจั่งซี้เนาะ คิดให้กำลังใจเจ้าของ คิดตั๋วเจ้าของล่ะค่ะ เว้าง่ายๆ ก็คือตั๋วเจ้าของไปมื้อๆ เลยค่ะพี่น้อง ให้เฮารู้สึกสบายใจ เฮาก็ตั๋วไปค่ะ อันไหนที่เฮาเฮ็ดแล้วเฮาสิรู้สึกดีขึ้น เฮาก็เฮ็ดไปค่ะ ตั๋วเจ้าของก็ดีกว่าไปตั๋วคนอื่นเนาะ ตั๋วโลด ตั๋วเจ้าของนะคะ ตั๋วให้เจ้าของรู้สึกดีก็ตั๋วไปค่ะ ถ้าไปตั๋วคนอื่นมันก็บ่แม่นเด้อค่ะ มันคนละเรื่องเนาะ แล้วเฮ็ดให้เฮารู้สึกดีขึ้น เฮาก็เฮ็ดไปค่ะ เฮาบ่ฮู้ เฮายังบ่ได้เนาะ เฮาฮู้บ่ได้เนาะค่ะว่าอิหยังสิเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ แต่ว่าในใจลึกๆ มันก็คิดอยู่ดอกค่ะ แต่ว่ามันก็คือแบบเฮาก็ตั๋วเจ้าของเอาจั่งซี้นะ ตั๋วแบบ เออ มันก็คงจะแบบบ่แม่นดอกอิหยังจั่งซี้ หรือว่าลาวอยู่ในช่วงลาวแบบบ่สบาย แบบลาวไอลาวหยัง ลาวอาจจะเจอคือจั่งรอบแรก คิดไปค่ะ คิดตั๋วเจ้าของ เข้าข้างเจ้าของไปล่ะพี่น้อง อันใดสิเฮ็ดให้เฮารู้สึกดีก็ตั๋วเจ้าของ แต่ก็หวังว่าเนาะจ้ะ หวังว่ามันสิผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ ภาวนาซอยกันนะคะพี่น้อง ภาวนาซอยติ๊แหน่เด้อจ้ะ ว่าให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะค่ะเนาะ สิ่งที่เฮาคิดไว้ให้มันกลับกลายเป็นเรื่องที่แค่แบบ การเข้าใจผิดเนาะค่ะ เดี๋ยวติ๊ไปเอาน้ำมาฉีดก่อน อาทิตย์ที่แล้วเนาะค่ะ หมู่พ่อใหญ่ก็เพิ่งจะเสียไปเนาะ ที่แรกเนี่ยนะคะ ลาวก็ว่าลาวสิไปเผาอยู่เนาะ ไปเผาศพอยู่ แต่ก็บ่ได้ไปนะคะ ด้วยความที่ว่ามันบ่ได้สะดวกหลายๆ อย่างเนาะ ก็เลยบ่ได้ไป แต่ว่าญาติลาวน่ะค่ะ ไปอยู่ คนรู้จักกันหลาย เป็นญาติกันนั่นแหละค่ะ เป็นลูกพี่ลูกน้องลาวนี่แหละ ก็ไปงานไอ้เผาศพเนาะ งานฝังนะคะ เพิ่นก็ คือเพิ่นคุยกันสองคน พี่น้องเพิ่นน่ะเนาะ แต่ว่าเฮาได้ยินนะคะ แต่ว่าคนที่เพิ่นเสียเพิ่นก็เป็นโรคมะเร็งคือกันล่ะค่ะ โรคมะเร็งคือกันล่ะ เพิ่นก็เสีย มะเร็งปอดนี่แหละค่ะ ก็เสียไป บัดทีนี้ก็ เพิ่นก็เลยคุยถึงเรื่องว่าไอ้งานศพอะนะคะ บ่มีแบบคนมาน้อยแฮงว่าซั่นว่า บ่ค่อยมีคนมาว่าซั่น เพราะมันก็สิคือว่าเนาะค่ะเนาะ มันหน้าหนาว มันหยังซี้ แล้วทีนี้เพิ่นก็อาจจะบ่มีหมู่พวกหลายเนาะ ลาวเป็นน้องพ่อใหญ่ปีหนึ่งนะคะ ลาว 61 ว่าซั่น ฝังไปแล้ว อันกล่องละสามเมล็ดเนาะค่ะ จะได้แบบว่ายามมันขึ้นมาจั่งซี้ เราจะได้ตัดกินเนาะ ก็สิเอาไว้เนี่ยค่ะ ริมหน้าตงหน้าต่างนั่นแหละ บัดนี้ทีนี้ ตั้งแต่หลายปีก่อนหน้านี้เนาะค่ะ ประมาณ 7-8 ปีที่แล้วเนาะ ตีก็เพาะช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงเดือนนี้แหละ เดือนกุมภานี่แหละจ้ะ เดือนกุมภาล่ะ ตีก็เอาไว้หน้าต่าง ซึ่งห้อง เมื่อก่อนห้องนอนมัน เอาไว้ห้องนอนเนาะ ริมหน้าต่างห้องนอน มันอุ่นนะคะ มันอุ่น ทั้งสลัด ตีเพาะทั้งสลัด ทั้งผักบุ้ง ได้กินเสยเด้อค่ะ เดือนกุมภาเนาะ ก็เลยว่า เลยคิดว่า เดี๋ยวสิเอามาลองเพาะอีกเบิ่ง ถ้าเกิดว่าเพิ่นขึ้นมาจักอันนี้ เฮาสิตัดมาเพิ่นมากิน แล้วก็ให้เพิ่นแตกแขนงใหม่จั่งซี้ หาแนวเฮ็ดไปค่ะพี่น้อง สลัดตีก็เพาะเลยค่ะ แต่มันเพิ่นสิแบบ คือว่าเนาะค่ะ แดดบ่ถึงเพิ่น เพิ่นก็จะยืดเนาะ สลัดเพิ่นต้องการแดด ต้องการแสงตลอดมื้อจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็ยืด แต่ว่าเดี๋ยวให้รอเพิ่นแตกใบอันจักหน่อยค่ะ สิได้ย้ายเพิ่นลงออกมา แล้วก็สิมาลงกระถางแบบกระป๋องแบบนี้แหละ ลงใบแล้วก็จะได้อัน เพื่อเพิ่นแตกกอเนาะ ถ้าบ่แตกกอสิได้เก็บกินใบน้อยๆเพิ่นเอานะคะ เฮ็ดเป็นสลัดแบบว่าน้อยๆนะ สลัดไว้ถ้ากินเนาะ ปีนี้ก็สิปลูกสลัดหลายแน่เนาะค่ะ แล้วก็สิมีอัน พอดีว่าพี่เพิ่นเอาเมล็ดพงเมล็ดพันธุ์มาจากเมืองไทยมาให้เนาะ ส่วนตี ตีก็ได้มาเมล็ดพันธุ์ผักสลัดสองสามอย่างเนาะค่ะ เป็นผักกาดหิน แล้วก็ผักสลัด ผักกาดหอมนะคะ สองสีเนาะ ได้มาแค่นั้นล่ะจ้ะ เพราะว่าบ่ได้ไปเลาะหาเนาะ เฮาซื้อ เฮาไปเห็นเฮาก็ซื้อมา แต่ว่าเฮาก็ อีกอย่างหนึ่งตีเมล็ดพันธุ์เก่าตีก็หลายอยู่นะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวใส่มันหมดก่อนเนาะ เพราะว่ามันสิหมดอายุนะคะ คือตีบ่ได้แบบหว่านไปเทื่อเดียวนะคะ ตีสิทยอยหว่านแล้วก็ทยอยลงซี้ เพื่อแบบว่าให้มันกินมันทันเนาะ เพราะว่าเฮาคือว่าแหละ ก็ก่อนหน้านี้ก็ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ ไปเฮ็ดงานก็กลับมาก็มืดพอดีเนาะ มืดพอดีก็บ่ได้มาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเนาะค่ะ ก็กินอยู่ก็บ่ได้มาเฮ็ดคลิป นั่งกงนั่งกิน ส่วนมากก็สิเห็นตีลงไปในคลิป เป็นคลิปสั้นๆเนาะค่ะ 4-5 นาทีเนาะ ก็คือแบบว่าตีแบบว่าถ่ายแล้วไปลงใน ลงในเพจเนาะจ้ะ ก็เลยพอดีว่าบ่มีคลิปลง ก็เลยเอาไปลงตรงหั้นเนาะ แต่ว่าแซ่บเด้อค่ะ เห็ดหมกเห็ดเนาะ เห็ดนะคะ ตีแบบไปเก็บเห็ดรวมๆ มานะคะ เห็ดรวมๆ มาก็มาต้ม บัดทีนี้ต้มก็แยกใส่ถุงใส่ถุงไว้ เป็นเห็ดรวมนะคะ เผื่อว่ายามตีอยากจะผัดเนย หรือว่าตีสิเอามาเฮ็ดแกง เอามาเฮ็ดหยังจั่งซี้ มาซุปมาหยังจั่งซี้ ตีก็เอามาเฮ็ด บัดทีนี้มื้อนั้นตีคิดอยาก เพราะมันมีอันผักชีลาวอยู่นะคะ ตีคิดอยาก ตีก็เลยเอามาแบบว่า เอามาหมกหม้อเนาะ เอามาหมกหม้อ แล้วก็ใส่ผักชีลาวไปนะคะ ก็เลย นั่นล่ะ เอามากิน มากินลงในเพจ ตอนนี้ก็เลยเอามาลงในยูทูบนำเนาะ แต่ว่าแซ่บค่ะ ใส่หมูไปนำเนาะ มันจะแบบเอ็นหมูอะนะคะ มันก็กรุบๆ ดีเนาะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ก็เข้าท่าอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตีคิดว่าตีสิเอามาเฮ็ดซุปเห็ดกินเนาะ มื้อใดมื้อหนึ่งก่อนจ้ะ ก็คือตอนนี้สิเริ่มเอาทยอยเห็ด บ่ว่าสิเป็นเห็ดเป็นผัก เอาออกมากินนะคะ แต่ว่าปีนี้เนาะค่ะ บ่รู้ว่าสิได้กินผักกาดขมบ่เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันคือแบบว่าพอมันขึ้นนะคะ ยามเขาเจ้าเฮ็ดถนนใหม่จั่งซี้ มันจะขึ้นงาม ขึ้นกองาม มันพอแต่ 2 ปี 3 ปีมาแล้วทีนี้หญ้านะคะ เพิ่นคุมเนาะ มันก็สิตายไปโดยปริยายเลยจ้ะ มันก็สิบ่ขึ้นมาใหม่เนาะ นอกจากว่าเพิ่นเฮ็ดถนนใหม่ มันก็สิไปขึ้นตรงที่เพิ่นเฮ็ดถนนใหม่นะคะ เหมือนเมล็ดพันธุ์เพิ่นไปร่วงตรงหั้น เพิ่นก็ไปนำดงนำดินแหน่จั่งซี้ เพิ่นก็สิงาม บัดทีนี้ พอแต่ว่าหญ้าเริ่มหลายแล้ว ปี 2 ปี ต้นมงต้นไม้ขึ้น เพิ่นก็สิเริ่มตาย เริ่มยุบโตไปเนาะ แต่ว่าตีก็เอามาปลูกอยู่หลังบ้านอยู่ ก็สิได้เก็บตรงนี้แหละค่ะ กินเนาะ ส่วนปีที่แล้วเนาะค่ะ ก่อนหน้านี้ไปเก็บตรงฟาร์มเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าแบบว่าไถพรวนดินใหม่นะคะ แล้วมาปีนั้นมันก็เลยขึ้น เมล็ดพันธุ์มันอันนี้เนาะ มันก็เลยขึ้นงาม ทีนี้มันพอปีกายไปนะคะ มันก็บ่งามแล้ว มันก็ต้นมันก็แข็งกระแดงกระหยังจั่งซี้ มันก็บ่สวยแล้วเนาะ ก็หวังว่าปีนี้สิได้เก็บตรงหั้นอีกเนาะ ถ้าเกิดว่าบ่นั้นอาจจะบ่ค่อยได้เก็บกินนะคะ เพราะว่ามันแถวบ้านตีมันค่อนข้างจะแบบว่า ผัก พวกผักหน้าหนาวจั่งซี้ มันจะบ่ค่อยมีเนาะ ก็จะมีแต่ผักกาดขมนี่แหละค่ะ พวก ก็เลยบอกกับพ่อใหญ่ว่า เออ ปีนี้ฉันอยากไปแคมปิ้ง อยากไปนู่นไปนี่นะ แล้วก็บ่แน่นะคะ ปีนี้แม่ก็อาจจะมาหาจั่งซี้เนาะ ก็คือมีแพลนกันไว้ว่า เออ อาจจะมาหาจั่งซี้ ก็เลยว่าถ้าแม่นลาวมาก็สิมาช่วงเดือน ให้ลาวมาช่วงเดือนพฤษภาบ่ค่ะ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา ให้ลาวมาเดือนกรกฎาประมาณนี้ กรกฎา ช่วงกรกฎาเนี่ยก็เริ่มเห็ดเริ่มบางทีเริ่มออกแล้วนะคะ แล้วใส่ลาวมาแล้วก็สิเริ่มมีผลมงผลไม้ออกบางอย่างแล้ว เล็กน้อยเพิ่นหยุดนำนะคะ ก็สิได้พากันไปแคมปงแคมปิ้ง ซึ่งลาวมักกินหอยแมลงภู่นะคะ ตีสิพาลาวไปเก็บหอยโอเชียนนะคะ หอยแมลงภู่ยักษ์ที่ตีเก็บมาปีที่แล้วเนาะ นั่นล่ะค่ะ ก็สิไปหลายๆ หม่อง แต่ว่าติดปัญหาคือพ่อใหญ่ก็ยังบ่ได้รู้ว่าสิได้ผ่าตัดตอนใดเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ สิว่าจั่งใดล่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่า ถ้าลาวผ่าตัดแล้วนะคะ ลาวก็ต้องเริ่มแบบพักฟื้นเนาะ แล้วก็เริ่มหางานเฮ็ดเนาะ แต่ว่าส่วนงานที่ลาวจะเฮ็ดนะคะ ลาวคงจะบ่สามารถไปเฮ็ดงานเรือได้แล้วเนาะค่ะ เพราะว่ามันเสี่ยง แล้วก็เขาเจ้าก็คงจะบ่รับแล้วเนาะ คิดว่าเด้ เพราะว่าคนที่สามารถเฮ็ดงานเรือแบบพ่อใหญ่ได้จั่งซี้ คือต้องเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง 100% เนาะ เพิ่นถึงจะรับเฮ็ดงานค่ะ เพราะว่า สิว่าจั่งใดล่ะ คือมันเสี่ยงนะคะ ถ้าเกิดเพิ่นรับไปเฮ็ดงานจั่งซี้ แล้วเกิดว่าพ่อใหญ่ป่วยกะทันหัน หรือว่าเป็นหยังแบบภาวะเกิดหยังขึ้นช่วงเรือออกไปจั่งซี้ มันสิเป็นอันตรายจั่งซี้นะคะ คิดว่าเพิ่นจะบ่รับเนาะ แล้วทีนี้ลาวก็ต้องหางานเฮ็ด
โอเคค่ะ
เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ตีก็จะขอลาพี่น้องเราไปก่อนเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่ามีหยังคืบหน้าหรือว่าผลออกมาเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิมาเว้าสู่พี่น้องเราฟังอีกเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ที่เพิ่นฮักเพิ่นเอ็นดูซุมเฮาอยู่ เพิ่นก็รอติดตามผลติดตามข่าวเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างพวกเฮามาโดยตลอดเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเนี่ยค่ะ ปลูกผักบุ้งไว้ถ้ากินเนาะค่ะเนาะ ทดลองเบิ่งจ้ะว่ามันสิได้ผลบ่เนาะค่ะ เพราะว่ามันหนาวอยู่เนาะ นะคะ ก็เว้าเรื่องนู้นเรื่องนี้สู่ฟังนำเนาะค่ะเนาะ อัปเดตไปแต่ละช่วงเวลาแต่ละมื้อเนาะค่ะ นะคะ คลิปนี้ไปแล้วเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจอีกรอบหนึ่งจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย